เป็นนักกีฬากลุ่มแรกนะครับแล้วก็เรียนหลักสูตรต่างๆในประเทศต่างประเทศอยู่ในฝ่ายที่สำคัญของสมาคมนะครับ ปัจจุบันนะครับทำหน้าที่นอกจากเป็นผู้ฝึกสอนทีมชาตินะครับนักกีฬาในโครงการก็เป็นเลขานะครับของชมรมปัญจกีฬาฉลามขาวซึ่งเป็นชมรมเดียวของสมาคมในวันนี้มีความยินดีสูงสุดนะครับที่ได้รับเกียรติจากผู้ปกครองทุกท่านที่ได้มานั่งตรงนี้ สำหรับช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดของผมก็คือความตั้งใจของผมเองนะครับที่ได้มายืนอยู่ตรงนี้นะครับ นะครับเนื่องจากเห็นการปฏิบัตินะครับของน้องๆแล้วก็เห็นความตั้งใจของผู้ปกครองนะครับแต่ก็อยากจะให้ความตั้งใจนั้นนะครับเป็นประโยชน์สูงสุดนะครับ โดยนะครับสามารถรักษาระดับความตั้งใจที่เป็นไปตาม วัตถุประสงค์นะครับแล้วก็มองภาพองค์รวมออกว่าณจุดที่ทุกท่านนั่งอยู่ตรงนี้นะครับกับเป้าหมาย ของน้องๆตามห้วงวัยนะครับซึ่งอาจจะมากน้อยต่างกันในวันนี้นะครับผมจะมีหัวข้อการบรรยายก็ใช้คำว่าการบรรยายโดยสังเขปนะครับเพื่อให้เห็นภาพกว้างๆก่อนประกอบด้วยนะครับแนะนำกีฬานะครับแล้วก็จะเป็นเรื่องของ บริบทในประเทศเราว่าตอนนี้ประเทศเราอยู่ถึงไหนของกีฬาชนิดนี้นะครับต่อไปนะครับก็จะกล่าวถึงสมาคมแล้วก็บริบทของชมรมที่เรานั่งอยู่ตรงนี้นะครับในส่วนของชมรมสุดท้ายก็จะเป็นหัวใจที่พยายามจะบอกในวันนี้ก็คือการสร้างนักปัญจกีฬาซึ่งก็จะเกี่ยวข้องกับบุตรหลานของทุกท่านซึ่งอาจจะมีห้วงวัยที่ต่างกันอาจจะมีความคาดหวังที่ต่างกันแล้วก็สุดท้ายที่เป็นพิเศษจริงๆวันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ สิ่งที่จะเกิดขึ้นในช่วงวัยต่างๆใครที่อยากได้โควต้าทหารใครที่มี ต้องการ career path ในช่วงวัยต่างๆอาจจะมีกำลังทางเศรษฐกิจมีฐานะอาจพูดตรงๆว่าอาจจะรวยจนต่างกันแต่มันมีช่องทางไปของมันนะครับผมก็จะเข้าสู่หัวข้อที่หนึ่งนะครับ แนะนำนะครับปัญจกีฬาคืออะไร ปัญจกีฬาภาษาอังกฤษก็คือ Modern Pentathlon นะครับเป็นปัญจกีฬาสมัยใหม่นะครับเป็นกีฬาที่ได้รวมทักษะมาตรฐานห้าอย่าง นะครับโดยเริ่มต้นจากการว่ายน้ำนะครับซึ่งทุกท่านตอนนี้คิดว่าบุตรหลานเนี่ยก็ว่ายน้ำน่าจะอยู่ในวงการว่ายน้ำกันอยู่นะครับซึ่งเป็นทักษะทางกายภาพเป็นทักษะแรกที่เป็นหัวใจที่จะนำไปสู่ทักษะอื่นๆเพราะเป็นทักษะพื้นฐานนะครับต่อมานะครับก็คือทักษะการวิ่งนะครับการวิ่งก็คือการวิ่งในระยะต่างๆนะครับที่ยังไม่ได้ประกอบการยิงปืนนะครับเมื่อสองอย่างเริ่มได้แล้วนะครับก็จะมีปืนเลเซอร์นะครับซึ่งเมื่อเช้าเราได้ลองกันไปแล้วว่าเป็นสิ่งเทียมอาวุธที่มีความปลอดภัยนะครับกฎหมายการกีฬารับรองนะครับ สามอย่างแล้วนะครับ ชนิดที่สี่นะครับก็คือการฟันดาบนะครับฟันดาบก็จะเป็นการฟันดาบเอเป้แบบแต้มเดียวซึ่งเราจะฝึกให้น้องๆก็ต่อเมื่อมีความพร้อมทางด้านร่างกายจิตใจในช่วงอายุตั้งแต่ ยู สิบห้า นะครับหรือ ยู สิบเจ็ด หรือใครที่เก่งเร็วกว่านั้นก็ฝึกได้ก่อนนะครับ ทักษะสุดท้าย คือการขี่ม้านะครับแต่ไม่ต้องตกใจไปครับ การแข่งขันโอลิมปิกที่ปารีสครั้งนี้ที่นักกีฬาของสมาคมกำลังจะเดินทางไปเข้าร่วม จะเป็นการขี่ม้าครั้งสุดท้าย นะครับการขี่ม้าแพงที่สุดแพงกว่าสี่ทักษะรวมกัน ม้าสมาคมซื้อมาตัวละห้าล้านนะครับบริหารจัดการจนม้าแก่นะครับแต่ก็มีนักกีฬาได้ไปโอลิมปิกนะครับนี่คือสมาคมนี้นะครับแต่ต่อไปขี่ม้ามันจะเปลี่ยนเป็น obstacle นะครับหรือพูดเป็นภาษาไทยคือเครื่องกีดขวางบางท่านอาจจะทราบแล้ว ถ้านึกภาพไม่ออกให้มองภาพนี่ Ninja Warrior นะครับ นี่คือกีฬาทักษะห้าอย่าง แต่ถ้าเรามองว่ามันยาก จากจุดที่เราอยู่ตอนนี้ กีฬานะครับมันเริ่มต้นจากห้วงวัย เหมือนกับว่ายน้ำเปียบเลย ยู เก้า ยู สิบเอ็ด ยู สิบสาม ยู สิบห้า ว่ายน้ำแบ่งเป็นประเภทต่างๆมันจะมีระดับการแข่งขันที่ตรงกับห้วงวัยของน้องๆนั่นหมายความว่าเด็กเล็กๆก็ยังไม่ต้องไปฟันดาบเด็กเล็กๆก็ยังไม่ต้องไปเล่นเครื่องกีดขวางเพราะกีฬาได้ถูกออกแบบมาให้สัมพันธ์กับทักษะแล้วก็ข้อจำกัดต่างๆในประเทศไทยน้องๆเรียนโรงเรียนสามัญ คนที่ไม่ได้เป็นโฮมสคูลเวลาในการซ้อมก็คือจะเป็นช่วงเลิกเรียนหรือการเก็บตัวปิดเทอมต่างๆก็จะเหมาะสมกับที่โค้ชชิดท่านได้จัดตอนนี้ผมขอเสียงปรบมือให้โค้ชชิดอีกหนึ่งครั้งครับ ครับ ก็ในชีวิตการทำงานของผม เป็นคนที่มุ่งมั่นที่สุดท่านหนึ่งเท่าที่ผมจะหาได้ในภูมิภาคนะครับในอดีตเราเคยทำงานมาหลายครั้งแต่ครั้งนี้ก็ความตื่นรู้แล้วก็ความตั้งใจต่างๆเนี่ยผมเห็นเด็กที่ร้องไห้เมื่อเช้าที่วันชัยผมแทบน้ำตาไหลจากพลังต่างๆนะครับ ต่อไปเลยนะครับ นั่นหมายความว่าปัญจกีฬาเรารู้แล้วว่าเป็นกีฬากี่ชนิด แล้วมันเกี่ยวข้องกับอะไรนะครับต่อไป ปัญจกีฬาในประเทศไทยนะครับปัญจกีฬาในประเทศไทยดำเนินงานโดยสมาคมกีฬาปัญจกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับก่อตั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด หลังจากที่ได้รับการรับรองจากกกทเป็นสมาคมแห่งประเทศไทยก็มีศักดิ์และมีสิทธิ์นะครับในการจัดการโครงสร้างกีฬาปัญจกีฬาทั้งหมดทั้งมวลนะครับตอนนี้ลองหยิบมือถือขึ้นมาครับหยิบมือถือขึ้นมานะครับเข้าไปใน Facebook กด Facebook เลยใครเล่น Facebook search คำว่านะครับสมาคมกีฬาปัญจกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับหรือใครอาจจะเข้าไปส่องแล้วนะครับก็จะรู้ว่ามันมีตัวตน มีโครงสร้างเหมือนกับสมาคมว่ายน้ำเหมือนกับสมาคมกีฬาเหมือนกับสมาคมจักรยานเหมือนกับสมาคมใดๆที่ท่านอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องอยู่ นั่นหมายความว่าเป็นสมาคมที่มีความเป็นสากล แม้จะเพิ่งก่อตั้งนะครับแต่ก็บริหารจัดการมีนักกีฬาไปโอลิมปิกแล้วก็แข่งขันประสบความสำเร็จนะครับที่จะได้นำเข้าสู่ต่อไปนะครับโดยณปัจจุบัน ประเทศไทยนะครับ เป็นผู้นำนะครับใช้คำเป็นผู้นำในภูมิภาคอาเซียนนะครับในรูปแบบการแข่งขันต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น format ห้าอย่างที่มีนักกีฬาไปแข่งระดับเอเชียนเกมและได้ qualify ไปโอลิมปิกนะครับ format แบบชายหาดนะครับซึ่งมีการแข่งขันในซีเกมทุกสองปี นะครับบอกให้ทราบเลยว่า ปลายปีหน้า ซีเกมที่จัดที่ประเทศไทยนะครับคล้ายๆที่น้องป๊อกกี้ไปแข่งนะครับก็จะเป็น format นั้นเรานะครับอยู่ในระดับโลกนะครับเป็นเบอร์หกเบอร์เจ็ดในชาติเอเชียนะครับในอาเซียนถ้า format ห้าอย่างเราเป็นที่หนึ่ง นะครับแต่ถ้าใน format ชายหาด เราก็จะอยู่ระดับใกล้เคียงกับฟิลิปปินส์กับอินโดนีเซียก็คาดหวังจากพลังจากทุกท่านในตรงนี้ที่มองเห็นโอกาสว่าถ้าจะช่วยส่งเสริมสนับสนุนทักษะกีฬาตรงนี้ที่เกี่ยวข้องเพื่อให้ประเทศไทยมีความสง่าภาคภูมิเป็นความคาดหวังเป็นความภาคภูมิใจนอกเหนือจากกีฬาอื่นนะครับว่าเราอยู่ในจุดไหน สรุปคือตอนนี้เราไประดับโลกแล้วนะครับแต่ว่าการรับรู้แรงต่างด้วยความพร้อมตอนนี้เราก็ค่อยๆโตนะครับโดยที่ใช้กลุ่มแขนขากลุ่มเครือข่ายเนี่ยมาจากกลุ่มพวกท่านที่มองเห็นโอกาสแล้วก็มองเห็นระดับทักษะ นะครับ ต่อไปนะครับสมาคมกีฬาปัญจกีฬาแห่งประเทศไทยมีที่ตั้งอยู่ที่กรุงเทพนะครับอยู่ตรงวังนันทอุทยานตรงนั้นก็จะเป็นส่วนบัญชาการแต่ในส่วนปฏิบัติการที่ได้มอบอำนาจในการดำเนินงานต่างๆไม่ว่าจะเป็นบุคลากรฝ่ายจัดการแข่งขันผู้ตัดสินการจัดการทั้งหมดทั้งมวลจะอยู่ที่สัตหีบ สัตหีบก็เป็นเหมือน คนจัดการแข่งขันนะครับมีการปฏิบัติเกิดขึ้นตรงนั้นซึ่งเหตุการณ์นี้ก็จะเกี่ยวข้องคือว่า รายการแข่งขันชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยที่พวกท่านอาจจะสมัครไปแล้วผมจะดีใจมากนะครับถ้าเกิดทุกท่านที่มารับรู้ตรงนี้ได้ลองเข้าร่วมนะครับการแข่งขันชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยสักหนึ่งครั้งนะครับโดยผมได้ดีไซน์การแข่งขันให้เข้าถึงง่ายนะครับก็จะมี format คร่าวๆก็คือว่ายวิ่งนะครับตามกลุ่มอายุเป็น World School Biathlon เพื่อการทดลองทักษะพื้นฐานเพื่อบ่งบอกระดับนะครับแล้วก็ format ของที่เราจัดเมื่อเช้าแล้วก็บ่ายนี้ก็คือเป็น laser run แล้วก็เป็นไตรแอธเล่ ซึ่งสมาคมกีฬาปัญจกีฬาแห่งประเทศไทยตอนนี้ก็มีแผนงานที่สำคัญโดยแผนงานต่างๆเนี่ยก็จะเป็นการปฏิบัติตามแผนประจำปีอย่างเช่นแผนงานนักกีฬาในโครงการนะครับในช่วงนี้ก็จะเป็นการเตรียมนักกีฬา Road to SEA Games นะครับโดยใช้เวทีแบบนี้นะครับเริ่มเป็นแมวมองผมมาดูแล้วนะครับใครเด่นๆเนี่ยเตะตาต่างๆชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยนะครับบางคนอาจจะมองว่าไม่ค่อยได้จับปืน ยิงปืนสู้ไม่ได้ไม่ต้องซีเรียส คนที่ได้ไปโอลิมปิกตอนนี้จับปืนตอนอายุสิบสี่ นะครับ ดังนั้นเรื่องราวต่างๆนะครับตอนนี้ผมจะค่อยๆปฏิปต่อให้ฟังว่ามันทำยังไงนะครับมันถึงจะตรงกับที่เราต้องการนะครับ ต่อไป ชมรมปัญจกีฬาฉลามขาวนะครับเป็นเพียงชมรมเดียวที่อนุญาตให้จัดตั้งนะครับก็อาจจะอาจจะไม่เหมือนสมาคมฟุตบอลไม่เหมือนสมาคมว่ายน้ำที่ก่อตั้งมานานแล้วมีเครือข่ายเพราะว่าการบริหารจัดการเรื่องอุปกรณ์และความพร้อมต่างๆนะครับ ทำให้ ชมรมณปัจจุบันมีความคล่องตัวสูงในการจัดการทุกอย่าง นายกสมาคมกับประธานชมรมเป็นคนเดียวกัน นะครับดังนั้นการตัดสินใจการตกลงใจให้มีการดำเนินงานที่สำคัญต่างๆก็จะเห็นว่ามันมีความซับซ้อนที่น้อยนะครับนั่นหมายความว่าถ้าผมได้ลงมาดูผู้ฝึกสอนทีมชาติเห็นใครที่มีความเหมาะสม qualify ผ่านกีฬาเราไม่มีคัดเขตไม่มีคัดภาคนะครับ คัดทีมชาติถ้าใช่ก็คือใช่นะครับก็จะเห็นตัวอย่างอย่างเช่นน้องป๊อกกี้หรืออาจจะมีใครอีกหลายคนที่อาจจะมองลายเส้นนั้นในระดับสูงสุดแต่ถ้าไม่ใช่ในการเล่นในระดับห้วงวัยก็อาจจะมีความคาดหวังว่าทำให้น้องมีสปิริตทำให้น้องมีสมาธิทำให้น้องเป็นคนที่รู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยอะไรต่างๆนะครับดังนั้นชมรมนี้จึงมีศักดิ์และสิทธิ์ในการดำเนินงานทั้งมวลนะครับที่เป็นการรับคำสั่งของนายกสมาคมซึ่งเป็นคนเดียวกันกับประธานชมรมซึ่งณปัจจุบันโค้ชพิชิตก็ถือว่าเป็นประธานชมรมของปัญจฉลามขาวสุรินทร์นะครับแต่ในอนาคตเมื่อมีความพร้อมในเรื่องของการปฏิบัติงานในเรื่องของบุคลากรที่ปฏิบัติหน้าที่ก็อาจจะมีการเติบโต ภายใต้เครือข่ายแล้วก็ช่วยส่งเสริมกันในแต่ละช่วงวัยนะครับต่อไปนะครับเป็นหัวใจของวันนี้ ทักษะตามห้วงวัยและการสร้างปัญจกีฬา ผมได้อธิบายไปแล้วนะครับว่าปัญจกีฬาเนี่ยมันมีกีฬากี่ชนิดนะครับและมันจะเริ่มต้นยังไงนะครับ ทักษะตามห้วงวัยเป็นหัวใจของปัญจกีฬานะครับผมอยากให้ท่องคำนี้ไว้นะครับทักษะตามห้วงวัยเป็นหัวใจของปัญจกีฬา ปัญจกีฬาถ้ามองผิวเผินมันเป็นกีฬาที่เล่นได้ยาก นะครับเพราะมันเกี่ยวกับห้าอย่างแต่มันไม่ได้ทำพร้อมกันนะครับถ้าเอา format ของคนที่ได้ไปโอลิมปิกนะครับรูปแบบการแข่งขันห้าอย่างเนี่ย ว่ายน้ำครับว่ายน้ำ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 ว่ายจนได้ระดับหนึ่งนาทีห้าสิบแปดในท่าฟรีสไตล์สองร้อยเมตรตอนอายุ ยู สิบสาม ยู สิบห้า หลังจากนั้นทักษะว่ายน้ำที่คงตัวนะครับ ทักษะการเคลื่อนที่ส่วนบุคคลที่ได้แข็งแกร่งอยู่แล้วมาเสริมสร้างเรื่องการวิ่ง นะครับในวัยผู้ชายนะครับฮอร์โมนผู้ชายประมาณม.ต้นก็จะเริ่มแขนขายาวเก้งก้างก็จะเสริมช่วงนั้นนะครับหลังจากนั้นเมื่อมีวินัยมีสมาธิ มาเสริมเรื่องการยิงปืนก็แสดงว่าได้ได้กี่อย่างแล้วครับ สามแล้วเห็นไหมครับสามอย่างนี้ไม่มีใครโค่นเขาได้แล้วในประเทศนะครับ พี บี ของอาจ่าโทภูริโยเฮืองที่สายยี่สิบห้าเมตรที่ฮังการีคือหนึ่งห้าเจ็ด นะครับอาจจะไม่ใช่เร็วเท่ากับนักว่ายน้ำระดับสูงสุดถ้าฟรีสองร้อยก็อาจจะอยู่อันดับประมาณยี่สิบของประเทศ แต่ถ้าเป็นปัญจกีฬาถ้าเขาวิ่งได้ เห็นความกว้างไหมครับมันกว้างมากนะครับที่จะไปเล่นปัญจกีฬาเล่นไตรกีฬาก็ได้ต่อมาเมื่อถึง ยู สิบสาม ยู สิบห้า สถิติมัน stable แล้ว กล้ามเนื้อแข็งแรงแล้ว จิตใจนิ่งแล้ว มาเสริมการฟันดาบ ฟันดาบเราไม่ต้องฟันเก่งเท่านักฟันดาบ เป็นเอเป้แต้มเดียว นะครับ ซึ่งฟันได้ทุกคนนะครับ ก็เสริมความชำนาญไปตามห้วงวัย จนโครงสร้างร่างกาย นักกีฬาชายนักกีฬาหญิงเริ่มนิ่งนะครับ ก็เป็นกี่อย่างแล้วครับ สี่อย่าง แต่ก่อนหน้านั้นเขาเหนื่อยกว่านั้นครับ เพราะเขาต้องไปขี่ม้าใช่ไหมครับ ขี่ม้าฝึกขี่ม้า สองสาม ปีได้ใบอนุญาต ขี่ม้าข้ามเครื่องกีดขวาง แต่ให้เรามองข้ามตรงนี้ไปเลยนะครับ เพราะมันสิ้นสุดที่ปารีสแล้วนะครับ จากเหตุการณ์ที่ผู้ฝึกสอนเยอรมันไปต่อยม้าโอลิมปิกที่โตเกียวทำให้กีฬาเราพัฒนาในทางที่ดีขึ้น เปลี่ยนเป็นเครื่องกีดขวาง เครื่องกีดขวางก็คือการใช้ทักษะความแข็งแรงยืดหยุ่นของกล้ามเนื้อ ในการกระโดด ในการข้าม ในการลอด ในการปีน ในการไต่ ในการทะยาน โดยใช้เวลาในการแข่งขันประมาณหนึ่งนาที แล้วก็จะคิดเป็นคะแนน point ห้าอย่างของการสร้างทักษะตามห้วงวัยก็จะรวมเป็น เอ็ม พี Point หรือ Modern Pentathlon คะแนนนะครับ เมื่อเรียงตามสิ่งที่ผมพูดทั้งหมด มองนักกีฬาโอลิมปิกเป็นตัวอย่าง นั่นหมายความว่าถ้าเราเริ่มต้นเป็น step เป็น step เป็น step วันนี้เด็ก ยู เก้า ยู สิบเอ็ด ยู สิบสาม มีความสุขกับการแข่งขัน สนุกกับการที่ได้เจอเพื่อน แล้วก็รู้สึกว่าอยากจะกลับมาซ้อมอีก สำหรับผมรู้สึกว่าประสบความสำเร็จละ แต่สิ่งที่จะล้มเหลวสูงสุด ถ้าเราคาดหวังสูงสุดคือ เราเร่งไฟ เราเร่งวัตถุดิบ เราเร่งเวลานะครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องปกติ กีฬามันมากับความคาดหวังนะครับ อย่างเช่น อยากได้ปืนเร็วๆ ผมไม่ได้ปืน ไม่มีปืนซ้อมนะครับ มันก็มีทางเลือกนะครับ ปืนนะครับ มีราคากระบอกแล้วตั้งแต่ สามหมื่น ถึง หกหมื่น บาทรวมกับเป้านะครับ มันก็มีอิสระในการให้ซื้อ นะครับ โดยคนที่ซื้อก็จะเอาปืนไปซ้อมโดยอิสระ ภายใต้การบริหารจัดการของชมรมที่ได้คุยกันนะครับ แต่ก็มีข้อเสียอยู่ข้อหนึ่งที่ผมเคยได้เจอนะครับ มันจะเป็นความเห่อ เร็วเกินไปสำหรับคนที่ไม่ได้เข้าใจโครงสร้างกีฬา เขาก็จะไปมุ่งยิงปืน พอมุ่งยิงปืน สิ่งที่เกิดขึ้นคือทักษะพื้นฐานไงครับ แทนที่กำลังจะขึ้นตามวัย มันถูกดึงไว้ก่อน และพอยิงแม่นถึงจุดหนึ่งทักษะพื้นฐานมันไม่ขึ้นเป็นไงครับ ระดับการแข่งขันมันก็จะอยู่ระดับประมาณกีฬาแห่งชาติ ซึ่งผมคิดว่าถ้าคนที่นั่งตรงเนี้ย ผมว่าไม่ได้คาดหวังแค่นั้น ก็อยากเห็นลูกติดอาร์มธงชาติ หรือว่าอยากสักครั้งหนึ่งหรืออย่างน้อยที่สุดก็น่าจะถูกต้องตามโครงสร้าง ดังนั้นข้อพิจารณาเรื่องปืน ผมบอกไปตรงๆว่ามันมีวิธีการของมันอยู่ แต่ถ้าเราคิดว่าเงิน สามหมื่น ห้าหมื่น เจ็ดหมื่น แสนหนึ่ง มันเป็นเงินที่ไม่มากสำหรับเราและลูกเราก็ได้รับโอกาส เดี๋ยวผมจะสำรวจวงรอบการซื้อประจำปี ถ้ารวมกันได้เยอะ นะครับ ค่าดำเนินงานต่างๆมันก็จะถูก ไปเช็คราคาในเว็บ เดี๋ยวผมจะเอาลิงก์ให้ดู อันนี้ผมจะยังไม่ลงรายละเอียดนะครับ สรุปคือ ในการสร้าง นักกีฬาตามห้วงวัย ขอให้พิจารณาหัวใจ นะครับของปัญจกีฬานะครับ แต่อีกแบบนึงนะครับถ้าไม่ได้มองถึงขั้นที่ผมพูดนะครับเพราะกีฬามันก็หาคนที่ดีที่สุดแต่ในระหว่างทางนะครับมันก็ต้องมีคนแบบขึ้นคนลงเป็นธรรมดาก็สามารถ เข้าถึงอุปกรณ์เข้าถึงการแข่งขันเข้าถึงความคาดหวังหรือว่าสามารถจัดการต่างๆที่เป็นไปตามระดับตรงนี้ได้นะครับซึ่งผมคาดหวังว่าในช่วงวัยที่เหมาะสมที่สุดนะครับที่ควรจะเพิ่มพลังตรงนี้เข้าไปก็จะอยู่ในช่วงประมาณ ยู สิบสาม ยู สิบห้า นะครับมีหลายชมรมที่ขึ้นมาแบบเร็วมาก ยู เก้า ยู สิบเอ็ด นะครับไปแข่งต่างประเทศต่างๆนะครับแต่พอถึงจุดที่มันจะเป็นจุดเปลี่ยนนะครับน้องๆที่เป็นเป็นวัยของความร่าเริงความสดใสความสนุกวัยที่ยังจะต้องได้เจอกับเพื่อนพอมาเจอตรงนี้มันจะทำให้ความคาดหวังในระยะยาวแบบที่ผมเล่าให้คุณพ่อแม่ฟังเนี่ยมันจะไม่ตรงไปตามวัตถุประสงค์ นะครับต่อไปนะครับสุดท้ายวันนี้ ในส่วนตัวผมนอกเหนือจากการดำรงตำแหน่งแล้วก็ทำหน้าที่ให้กับสมาคมต่างๆในเซลล์ที่ผมได้กล่าวไปแล้วนะครับในตำแหน่งในกองทัพเรือนะครับผมเป็นคณะกรรมการทดสอบความสามารถทางการกีฬาในการเข้าเป็นนักกีฬาในโครงการนะครับถ้าในส่วนที่ผมถืออยู่นะครับ ผมถือไตรกีฬานะครับผมเป็นนักไตรกีฬาระยะไกลนะครับแข่งงานต่างประเทศประมาณสามสิบครั้งในประเทศก็เป็นระดับเบอร์ต้นๆนะครับแต่ผมก็เป็นภาวะของอาการทำหน้าที่นะครับยินดีและดีใจถ้าหากจะมีนักกีฬาชายนะครับเน้นย้ำว่าชายนะครับที่จบม หก นะครับจะใช้ความสามารถทางการกีฬาไม่ว่าจะเป็นการว่ายการวิ่งหรือวิ่งได้อย่างเดียวหรือมองโอกาสการรับราชการทหารเรือนะครับมันจะมีวงรอบการสอบก็คือจบม หก ใช้วุฒิม หก สมัครแล้วก็ยื่นความสามารถทางการกีฬาถ้าเข้าร่วมการแข่งขันชิงแชมป์แห่งประเทศไทยติดหนึ่ง สอง สามผมก็เซ็นผ่านเลยก็มาสอบประกอบเอานะครับโดยในปีนั้นนักกีฬาจะต้องสอบผ่านค่ามาตรฐานนะครับสำหรับกีฬาชนิดอื่นที่ผมเป็น connection นะครับครูชาติที่ท่านนั่งอยู่ตรงนี้ว่ายน้ำกรีฑานะครับหรือกีฬาอื่นๆที่มองว่าเป็นโอกาสแต่ถ้ามองว่าโรงเรียนในสิบโรงเรียนชุมพลยังไม่ใช่ก่อนหน้านั้นในช่วง career path ของน้องในช่วงการตั้งใจเรียนอยากสอบโรงเรียนนายร้อย ก็คือใช้วุฒิม สาม ที่สอบม สี่ ห้า หก หรือถ้าต่อไปเปลี่ยนระเบียบเป็นสอบม หก ตามกลาโหมเนี่ยเราก็ต้องวางแผนนะครับในการสอบโรงเรียนเตรียมทหารในร้อยทั้งสี่เหล่าเนี่ย ไม่ใช่ว่าเล่นกีฬาแล้วจะไม่สามารถสอบติดผมก็เล่นกีฬามาผมก็สอบติดสี่เหล่าเบอร์ต้นๆนะครับมันอยู่ที่ทัศนคตินะครับทัศนคตินะครับแล้วก็ตัวของน้องๆแล้วก็สิ่งที่ผู้ปกครอง มีสิ่งที่อยากจะบอกน้องๆว่าทำอะไรเวลาไหนนะครับแต่ถ้ามันไม่ไหวจริงๆผมก็แนะนำว่าในช่วงแรกที่จะสอบเตรียมทหารเนี่ยน้ำหนักทางกีฬาเนี่ยอาจจะลดลงนะครับถ้าเป็นทางทหารแต่ถ้าบริหารจัดการได้ก็เต็มที่เลยแต่ถ้าเลยเวทีนั้น ในช่วงม หก ก็อย่างที่ผมบอกนะครับทหารเรือแต่ถ้าเราทัพอื่นในสิบ จ่าอากาศตำรวจมันก็จะมีช่องทางของเขาอยู่อย่างเช่นนะครับ กีฬาเนี่ยอาจจะกองทัพอากาศฟันดาบอาจจะตำรวจแต่ถ้าอยากเล่นกีฬาชนิดนี้ในระยะยาวนะครับกองทัพที่ดูแลกีฬาชนิดโดยตรงก็คือกองทัพเรือนะครับผมก็ฝากตรงนี้ว่าใครที่มองโอกาสนะครับบุตรหลาน นะครับกำลังจะจบม หก มีความสามารถทางกีฬานะครับและมีวินัยดีผมรับทุกคนนะครับแต่ขอสอบผ่านค่ามีนนะครับรวมถึงอื่นๆด้วยไตรกีฬานะครับ ดังนั้นถ้าทักษะกีฬาที่เราได้ทุ่มเทแรงกายแรงใจตั้งแต่เด็กมันจะเสริมส่งให้อนาคตนะครับของน้องมั่นคงที่ไม่ใช่แค่การกีฬาผมเองจะดีใจมากนะครับเพราะว่ากีฬาเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่เรามุ่งมั่นทุ่มเทแพ้ชนะอภัยเสปิริตก็จะจบช่วงนึง วางแผนอนาคตชีวิตดีๆนะครับได้ดูแลผู้ปกครองเมื่ออาวุโสนะครับเมื่อโตขึ้น นะครับสามารถนำกำลังตรงนี้มาช่วยพัฒนาประเทศชาติ ทำในสิ่งที่ตัวเองถนัดนะครับหรืออยู่ในกองทัพแล้วนะครับอาจจะไม่ได้มองว่าเป็นทหารต้องรบอย่างเดียวทหารยุคใหม่ครับเป็นยุคใหม่แล้วนะครับไม่ใช่ทหารโบราณนะครับที่เอาแต่รบอย่างเดียวต้องกลับมาช่วยเหลือประชาชนอย่างน้อยผมเองก็ได้ภูมิใจว่าในงานหลักที่ผมทำนะครับในสิ่งที่ผมเชี่ยวชาญผมก็ได้เอากลับมาบอกผู้ปกครองว่าถ้ามองเห็นโอกาสนะครับเดินตามโครงสร้าง นะครับคนเราอาจจะเกิดมาต่างกันนะครับตรงนี้มันเป็นเรื่องธรรมดาแต่ทัศนคติทัศนคตินะครับที่จะทำให้พฤติกรรมมันเปลี่ยนนะครับแล้วก็ไปบอกบุตรหลานแล้วก็ไปบอกน้องๆว่าถ้ากีฬาชิ้นนี้นะครับสามารถทำให้น้องๆเป็นคนที่ดีขึ้นได้แม้แต่นิดเดียวนะครับผมก็จะดีใจสุดๆนะครับแต่ถ้าสามารถมาขับเคลื่อน โตขึ้นเก่งกว่าครูชาติใช่ไหมครับเป็นขึ้นลูกใหม่เก่งกว่าผมหรือเก่งกว่าใครแล้วมาขับเคลื่อนองค์กรมันก็จะเห็นว่ากีฬาที่เราแบบมีมุมมองต่างๆเนี่ย ทำให้ประเทศชาติเราเป็นที่ภาคภูมิใจแล้วก็พัฒนาสูงสุดครับโอเคครับผมบรรยายครบเวลาแล้วนะครับก็จะมีเวลาอีกนิดหน่อยนะครับก่อนที่จะดูน้องๆซ้อมก็ถ้าใครมีคำถาม สามารถถามตอนนี้ได้เลยนะครับที่ยังไม่ลงรายละเอียดมากแต่ถ้าละเอียดมากอยากจะ ทิ้งข้อความไว้อยากให้ผมบรรยายหรืออยากจะให้ประชุมเป็นวาระพิเศษแจ้งผมมานะครับแต่ถ้า ไปแข่งชิงแชมป์ประเทศไทยสักครั้งหนึ่งนะครับครั้งหนึ่งบรรยากาศการแข่งขัน กฎกติกาความเคร่งเครียดหรือว่าความคาดหวังต่างๆแล้วก็มุมมองว่าสมาคมเนี้ยเราจะเล่นกับมันเราจะทุ่มกับมันหรือเราจะกลับไปว่ายน้ำอย่างเดียวหรือเราจะเล่นไปหลายๆอย่างแล้วเราจะมองโอกาสนะครับก็ สุดแล้วแต่แต่ก็อยากให้คิดว่ามาถึงขนาดนี้แล้วนะครับ หวังว่าจะได้เจอกันที่สัตหีบทุกท่านครับผมครับ